ก็มูลค่าหลักล้านกว่าแล้วกันนะคะ
สั้นๆ
แล้วก็เอ่อสิ่งที่ได้คือหาวิธีขายของทุกอย่างเรียนทุกอย่างที่เขามีให้
อืม
ไม่สามารถขายได้จริงค่ะ
อืม
เมื่อเราเอาคนมาจำนวนเยอะแล้วเนี่ย คนของเราก็ขายไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันพังไปหมดเลย
อืมครอบครัว
เรา ครอบครัวพังค่ะก็ตัดสินใจก็แยกกับสามีเดินออกจากบ้านไป
อืม อืม
เลยอะค่ะเพราะว่า
ทำไมเราถึงทำไมเราทำไมเราถึงเชื่อเขาถึงเข้าไปลงทุนกับเขาครับ
โอ้โห ก็คือเราอยากสำเร็จ แล้วเขาบอกว่าต้องทำตามคนสำเร็จใช่ไหมคะ
อืม
วลีของเขาคืออะไรขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะคะเราก็นึกว่าที่นี่มันถูกแล้วล่ะ
อืม อืม
ขยันไปเลยค่ะ รวยเลยทีนี้
เสียเงินยังเสียสามีไปอีกอะ
เออ
เออเสียเงินแล้วเสียผัวพูดง่าย
โอ้
ทำไมมันทำไมมันถึงขายไม่ได้คะของที่เราได้มาจากเขา
มันไม่ได้มีคุณภาพพอที่จะคนจะกลับมาซื้อซ้ำประทับใจนะคะ
ไม่เหมือนกับที่เขาโฆษณา
ไม่เหมือนค่ะ แต่เขาก็ไม่เน้นขายด้วยเขาเน้นหาคนอย่างเช่นเวลาเราถ้าคุณเอ่อยิง
อืม อืม
ad ขายของเนี่ยเสียตังค์เท่ากันแต่คุณขายได้กำไรไม่พอ
อืม
แต่ถ้าคุณยิง
อืม
ad หาคนทำธุรกิจเนี่ย
อืม
มันได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็คือต้องการที่จะให้หาคนมาร่วมธุรกิจ
อืม อืม
ซื้อเป็น supervisor หรือ dealer
อืม อืม อืม
เราได้ถาม
เราได้เงินได้เงินจากการลงทุนสองล้านเท่าไหร่ที่เราลงไปมันเป็นล้านนะคะได้
ไม่ไม่ได้เลย <laughs> ถ้าถ้าได้คงไม่มายืนตรงนี้
อืม
เราได้ถามเขาไหมว่าเราเอาสินค้าไปแล้วขายไม่ได้ เราได้ถามเหตุผลทำไมเขาบอกว่าไง
เอ่อตอนแรกนะคะ อันนี้คือเรื่องมันเกิดขึ้นประมาณสองปีที่แล้วนะคะ ก็คือออกมาประมาณสองปีละ เราก็ถามแล้วก็มีทีมของเราอะค่ะ เขาไปขายในช่องทางอื่นไม่ได้ก็ถาม เขาก็จะโยนให้แม่ทีม โยนให้คนที่ไปปิดสมัครเข้ามาก็ดูแลกันไป จนเอ่อเด็กบางคนอะค่ะเขาบอกว่าขนาดมันยังขายไม่ได้เลยอะก็เลยมาร้องถามว่าวิธีไหนที่จะขายได้เขาไม่มีคำตอบให้ตรงนี้ค่ะ
อืมโอเคไหม
อันนี้อันนี้ขออนุญาตล่าสุดก็คือเขาปิดระบบ
บางคนตัดตัดออก
นะครับ ตัดระบบบางคนนะครับ เข้าถึงไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือปิด
อืม
ปิดระบบออกจากการเข้าถึงของสมาชิกนะครับ
อืมนี่ล่าสุดนะ
ซึ่งปกติ ปกติก็จะมีแอปนะครับ ในการเข้าถึงได้นะครับเนี่ยแอป
อืม
แอปแดงตัวนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บ อันนี้ก็เข้าไปปั๊บแล้วก็ปิดเลย
อืม อืม อืม
ไปเอาใบเสร็จได้ไงคะ
ใครใครที่ยังเข้าได้อยู่ก็มีนะคะ แต่ว่าน่าจะโดนไล่ลบรหัส ฉะนั้นตอนนี้รีบเลยรีบเข้าไปแคปเพราะว่ามันมีทั้งใบ
อืม
อืม
เสร็จใบซื้อขายทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลย
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เข้าไม่ได้แล้ว
อืม เข้าไม่ได้แล้ว
มีแบบไล่เข้าไม่ได้แล้วค่ะ
ก็ก็ใครสั่งให้ทำอะไรลบเลิบอะไรก็บอกมาที่ผมนะเดี๋ยวพามาแจ้งความทำลายหลักฐานนะครับ
เข้าข่ายทำลายหลักฐาน
ทำลายหลักฐานช่วยเหลือผู้อื่น
อันนี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะเริ่มไม่ได้แล้ว
นะครับ ครับเป็นลักษณะทำลายหลักฐานนะถ้าใครพบเห็นการกระทำดังกล่าวแจ้งมาเลยนะ